โอ้ย เปิดหัวแต่แรกหลายนะครับ รับสมัครนักพากย์ด้วยนะครับ เตะไปรอดครับนักกีฬาอยากเป่าตอนใดก็สิเป่าดอก ครับ20 นาทีนะครับเนาะ เปลี่ยนตลอดทุกวินาทีนะครับ เราไม่มีผู้กำกับเส้นนะครับออกไปดอกนะครับเด้อ นะครับ มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ดอกตีกัน เสียงนกหวีดคือหวานเดี๋ยวพวกคนว่า ตอนนี้นักกีฬางงกรรมการนะครับ อย่าเถียงกรรมการนะครับ การไม่เคารพกรรมการถือว่า จะโดนใบแดงนะครับ ตอนนี้คณะครูได้ลูกนะครับ ปล่อยออกแต่ไม่ทันนะครับ โอ้ อย่างนี้เป็นลูก จากประตูนะครับของฝ่ายปกครองครับ ไทยแห้งหลายไทยแห้งกว่ากันกับชนะหลังงานเลย ปกครองกับว่าคู่บ่ได้ซ้อมดอกคู่กับว่าปกครองบ่ได้ซ้อมดอกว่าท่าน ปกครองได้ลูกกับปอนุชิตนะครับ ไปผ่านแบ็คของ ฝ่ายคณะคุณครูนะครับคุณครูได้ลูกนะครับ เลี้ยงบอลขึ้นมาทาง กาบขวานะครับ คณะครูได้ลูกถ่ายมากองหน้านะครับทันไหมทันไหมไม่ทันนะครับ โอ้ ตอนนี้เราไม่ดูนักกีฬาเราดูกรรมการนะครับ ลุ้นกรรมการนะครับตอนนี้ กับนักกีฬานะครับถ้าไม่ไหวก็ยกมือเลยนะครับเราเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลา ตอนนี้ท่านปอโสได้บอลนะครับ ส่งให้กับ ไม่ผ่านของคณะครู นะครับ โอ้ยสุดยอดนะครับ มีลูกแฮนด์บอลนะครับ นักฟุตบอลใช้ได้ทุกอย่างนะครับยกเว้นมือ ลูกนี้ลูกกินเตะกินเปล่านะครับ ลูกฟรีคิกนะครับของฝ่ายคณะครู ตรงนี้ โอ้ย แม่นกติกามากเลยนะครับนะสำหรับ ตรงจุดจริงๆนะครับสำหรับกรรมการเราโอ้ โอ้สุดยอดเลยนะครับ กรรมการจากฟีฟ่านะครับ ไม่ผ่านคณะครู ฝ่ายปกครองได้ลูกนะครับฝ่ายปกครองยังได้ลูกนะครับตำเนียบอลมา ทางกาซ้ายนะครับ ไม่ผ่านนะครับคณะครูนะครับสกัดลูกออก ทางด้านข้างนะครับ ผู้ตัดสินเราเมื่อคืนนี้เพิ่งตัดสินนะครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดมานะครับ อาจจะยังเหนื่อยเครื่องอยู่นะครับ ตอนนี้คณะครูได้ลูกนะครับคณะครูได้ลูกเรียบบอลเข้ามายิง โอ้ยชนคานนะครับเช็ดขาดบนนะครับไม่เข้า ปั๊มก็ไม่เข้าอีกนะครับโอ้โห นะครับสัญญาณเตือนแล้วนะครับฝ่ายปกครอง อยู่นิ่งไม่ได้แล้ว ฝ่ายปกครองได้ลูกนะครับลำเลียงไปทางกาบขวานะครับ ยังได้ลูกอยู่ยังได้ลูกอยู่ทางคณะครู ออกหรือเปล่าครับไม่ออกนะครับ ออกข้างแล้วก็เป็นไปทุ่มของ ทีมปกครองนะครับ ฝ่ายปกครองจะได้ทุ่มนะครับ ทุ่มยาวเข้าไปนะครับ ยังสกัดไม่ถูกนะครับ ไม่ผ่านประตูนะครับประตูรับได้นะครับฝ่ายคณะครู เปิดบอลมานะครับข้างหน้านะครับ ไปนะครับ ครู วิ่ง นะครับไม่ผ่านนะครับฝ่ายปกครองนะครับตัดลูกไปออกด้านข้าง ฝ่ายทุ่มนะครับออกมาไม่ผ่านนะครับปกครองสกัดออกไป คุณในลูก ไม่ผ่านฝ่ายปกครองนะครับฝ่ายปกครองแต่ว่าสกัดได้ ฝ่ายคณะครูนะครับครู โอ้สกัดไปด้วยนะครับฝ่ายปกครองด้านข้างเป็นลูกทุ่มของ คณะครูนะครับ ทุ่มโดย นะครับ ทีมคณะครูนะครับ ทีมประมาณนะครับ วิ่ง ของปกครองนะครับ อยู่ในลูกนะครับ บอลออกข้างไปนะครับตรงนี้เป็นลูกทุ่ม ของฝ่ายปกครอง คณะครูนะครับคณะครูได้ลูก นะครับคณะครูได้ลูก แต่ปกครองครับเอามาได้ลูกเข้าไปเฮ้ยนะครับโอ้ แต่ของคณะครูนะครับ ครูได้ลูก ลูกนี้ลูกฟาวนะครับโอ้โห สุดยอดเลยกรรมการเห็นทุกช็อตเลยนะครับ เชียร์กรรมการลุ้นกรรมการนะครับตอนนี้ ฟรีคิกออกไปนะครับ ลุ้นว่ากรรมการจะยืนครบ40 นาทีไหม อยู่นี้ยังสูสีกันอยู่นะครับสู้กันไม่ได้นะครับระหว่างทีมปกครองกับทีมคณะครู นะครับลูกศูนย์ภูพานทอง คณะครูได้ลูกนะครับขอบคุณนะลูก แม่ของเก่งโอ้ผ่านหน้าประตู นะครับลูกนี้เป็นลูกเตะจากประตูนะครับของทีมฝ่ายปกครองนะครับ ส่งไปได้ลูกโอ้ได้แล้ว ลูกนี้เป็นลูกเตะออกจากนะครับ ท่านผอศักดิ์ชัยว่าขนาดท่านผอยังไม่ลงเลยนี่ ตอนนี้ท่านกำลังดูเกมอยู่นะครับ นี่เป็นลูกฟรีคิกนะครับของฝ่ายปกครองนะครับโยนเข้าไปครับยิง โอ้ยไม่ผ่านประตู อย่างนอกบาดดิโอ้ยต้องเชื่อฟังกรรมการนะครับตอนนี้ กรรมการเห็นทุกอย่าง มีลูกฟาวนะครับเมื่อกี้นี้ของปกครอง นะครับ ออกหรือยังครับยังไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไรครับเราไม่มีไลแมนนะครับไม่ออกนะครับถ้าไม่มีไลแมน ถ้ามีไลแมนลูกนี้ลูกออกนะครับ นี้เป็นลูกทุ่มนะครับของฝ่ายปกครองนะครับ ครึ่งแรกยังเก็บดูเชิงกันก่อนนะครับอาจจะดูเชิงกันก่อนนะครับเหมือนเมื่อคืนเนี่ยครับลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนะครับ ครึ่งแรกก็ดูเชิงกันก่อน คณะครูได้ลูกแล้วนางปอมยิง ยิงไหม ล้ำหน้านะครับยกขึ้นเลยนะครับถ้าล้ำหน้าโอ้ยสุดยอดเลยครับสุดยอด กรรมการยกมือให้ไลแมนเลยนะครับ